สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้อยู่ในช่องของเอกวัดลำเพลิน Official นะครับ น่ามันเขามาหรอสิไปจังไหนวันนี้ พี่ลั่นน่ะสิแอบคางเต้นนี่
แชแงะแชแงะเขาว่า
จื้นมาก เนี่ยไปแล้วบ่
นี่ก็สิบอกเป็นบอกอยู่ นี่สาวว่าอะไร
วันสตาร์บัค
เออสาวบัก
ก๋วยเตี๋ยวแล้วเด้อแล้วแล้วเด้อ
ผู้ใด
ก๋วยเตี๋ยวหน้างานติ เจ้าคือกางร่ม
มันร้อน เดี๋ยวผิวจะเสือ
พี่จะเสือ
อืมมันขาวๆอยู่
จ้าพี่
มันผิดอยู่บ่กางร่ม
บ่ผิด
เออ ฮะเป็นจั่งใด
ไม่ผิดเลย
หือ
ไม่ผิดสักนิดเลย
จะได้ยินอยู่บ่บักท่องขาแม่นี่
เลยก็ยังก็ยังเข้าชนจองกิน
มันเกี่ยวกันบ่กางร่ม
<laughs>
กินรถ
กินใส่ล่ะ ไก่ย่างเขาสวนกวางเหรอ สวัสดีครับสวัสดีครับ
มันจะแสบแต่คือใส่มาก เขาบอกหาห้อง
นั่นดิข้าวมันไก่ ไปกินไส ไปกินอะไรอ่ะพี่
แล้วแต่เลยจ้าได้หมด
นั่นไงข้าวมันไก่
ได้ข้าวมันไก่ จากตอนนี้ที่รถไฟกับจากฉันหันพยักหน้าให้ฉัน
ฮะ
จากฉันอีกว่าหัน
เอาเตรียมตัว
โต
เอาทีละว่างไป
หาเว้ยนี่ละจะได้คอนเทนต์นี่ละ
มันเห็นได
ก็เต้นบึ้มนี่บ่
เอกจับขาหัก
ปอบมึงเอ้ย
อาหารที่หยัง
เอารถต่ำ
ตุลา เออเออ จะเปล่าที่ละพี่
จะหยุดไหม มันจะโฉนแห่ Thank you
Thank you มาแล้วมอไซค์มาสิแลนบึนมาหน้า ตอนนี้เรากำลังมาหาของกินหน้างานนะครับ ตอนนี้มาถึงงานแล้วพี่น้องถึงงานแล้วที่วันนี้เจอกันที่นวนครนะครับ
อันนี้เหรอ
ใช่ อันนี้ข้าวมันไก่ไง ก็เป็นผัวเมียกันเลยสองคนนี้
แม่นอยู่บ่
แมนเคยมากินอยู่เทื่อหนึ่ง
โอ้
คือว่า
อัน ไม่เอามาอย่าขอเซเว่นนะ เจ๊ ถ้าก่อน
นี่เงิน
มีใครเอาอะไรไหมจะเข้าเซเว่น
เอาแบรนด์ให้น้องหน่อยพี่
น้องซองอ่ะ
จะไปซื้ออะไรอ่ะ นี่จะไปเข้าอเมซอนอยู่
เอาข้าวมันไก่พิเศษหนัง เอาตับไปด้วยพี่ข้าวมันไก่พิเศษหนังตับ ตัวไหนบ่ ครับ
เออเพื่อนเพื่อนอย่างนี้แล้ว แล้วก็ของผมเอาข้าวมันไก่พิเศษคือกันแต่ว่าบ่เอาหนังเด้อครับแม่นครับเอาแต่เนื้อแล้วก็เครื่องในแม่นครับพี่รักกินอะไรข้าวมันไก่ธรรมดาแล้วก็เกาเหลาไหมล่ะจะอยากกินทั้งสองอย่างหอยหูตอนนี้เอาอะไรงั้นก็สั่งข้าวแล้วก็สั่งเกาเหลาไปกินด้วยกันถ้วยหนึ่งไหมค่อยก็อยากซดเหมือนกันเอาเกี๊ยวเฉยๆก็ได้มันมีเกี๊ยวหมูแดงอยู่
โอ้ เอา ต้มยำเย็นตาโฟอ่ากี่เดือน
อยากกินทั้งสอง
หลายใจเหรอ
หลายใจมาก
หลายใจบ่เจ้าสิได้กางร่มกินข้าวได้คันเจ้าฮ้อนเพราะว่า
ดูเสือมากเลย
เออผิวจะเสียเฮ้ย
ผมมันไกลเอาสิบบาทได้ไหม
เพิ่นบ่ขายจ้าเจ้าก็จั่งถาซิมนำหมู่ข้อย
กินเยอะไม่ได้
ทำไมอ่ะสวัสดีทุกท่านนะครับตอนนี้เรามาถึงงานแล้วอยู่ในช่องของเอกพิวัฒน์ลำเพลิน Official นะครับหน้าข่อยดำบ่อ้าย
มันเบลอ
เอากดดีล่ะกดโฟกัสเนี่ยโฟกัสไหม
อ่าโฟกัสแล้ว
โฟกัสแล้วเออโอเคนี่แหละพี่น้องอันนี้บรรยากาศสักประมาณ <laughs>
เฮ้ยนาฬิกาฉัน
ห้าหกโมงเย็นนะครับ ก็มานั่งกินข้าวแบบว่าชิลๆหน้างานนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปเตรียมตัว แล้วก็เดี๋ยวจะไปถ่ายบรรยากาศที่งานให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ดูพวกเราสามคนหาของกินกันก่อนนะครับ
เอออย่าบอกนะว่าลืมนาฬิกาไว้ที่โรงแรม
หรอ มีเบอร์อยู่นะ ลืมเหรอ
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว
คนใจดำ
เอาก็กินคนเดียวเขาก็สิกล้าบอกอย่าบอกบอกว่าโออิชิกินทีเลมอนชามะนาวเขาก็บ่กล้าเว้าแล้วเนาะ
หน่อยนะหน่อยนะบอก
เออ
เออเออ
เออ
กินอะไรไหมแบรนด์ซุปไก่สกัดนะจิบาท
ตกลงเท่าไหร่วะเนี่ย
ได้
อ่าอ่า
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะวันเนี้ย
ไม่เป็นไร เราเล่นเหมือนเดิม
อะไรเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ฝนฟ้าอากาศเหรอ แต่เรา
ไม่มีดอก
ไม่แต่เราก็เล่นเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่เพียงแค่แบบว่า รถมันมีปัญหาแค่เรื่องรถลมไหม ไม่ลมหรอก
ไอ้เข็มว่ากับฉันแล้วว่า
ว่า
คันรถลมนี่เราสิเป็นคนซอย
เป็นอย่างซอยจังไหน
ซอยอยู่แล้วถ้าเป็นคนบอกฉันเข้าไปเนาะเพราะฉะนั้นเขมกมลชัย
อ่า
ต้องจำคำพูดตัวเองไว้เลยว่าถ้ารถแล้วน้อยฟรีกมลชัยจะเป็นคนช่วยดึง
โอเค แต่ของไอ้ว่าเนี่ยจอดมองพอดีเลยของพี่วัดน่ะ
ที่จริงอยากจอดบางครั้งเอฟแต่ว่าย่านมีคนเข้าไปอีกก็เลย
แต่ ไม่ของพี่ละของพี่วัดจอดพอดีอยู่แต่ว่าพี่วัดก็จะต้องเดินข้ามไปหาเต็นท์ตัวเองเหมือนเดิม แต่ว่าของเราเนี่ยไปจอดฝั่งเต็นท์พอดี เราก็จะเดินเข้าทางครัว
อันนี้คือแบบอะไรเนี่ย
ตามันล่ะขออิชิกินที
มันต้องเอาออกเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปกติหรือยัง เออเลยเรียบร้อยแล้ว เอาพี่น้องที่ลำลาไปก่อนครับ